พิมรี่พายเคลียร์ชัดประเด็นดราม่าน้ำปลาร้า สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ หลายคนคงทราบเรื่องกันแล้วนะคะ จากดราม่าต่างๆ กรณีน้ำปลาร้าที่พิมรี่พายเนี่ยสั่งทำกับโรงงานนะคะ มูลค่ามากสูงสุดถึง 13 ล้านบาท
ปลาร้าไม่มีคุณภาพไม่ได้มาตรฐานตามที่แบรนด์ตั้งใจไว้พิมพ์ไม่ทำไม่สั่งผลิตสิ่งใดที่เป็นข้อครหาทำให้ลูกค้าไม่ไว้ใจเราไม่ทำพิมพ์ไม่ได้เป็นหนี้เขา ไม่ทำไปเอาสูตรใหม่มาไม่อร่อยไม่เหมือนมีกลิ่นอะไรไม่รู้ไหนว่าทำได้ทุเรศมากไม่เอานะคะไม่เหมือนเสียหายมากจนถึงขนาดนี้ล็อตเนี้ยพิมพ์ก็ยังกองเอาไว้ในคลังไม่ออกสู่ตลาดพิมพ์ถามว่าใครขาดทุนพิมพ์ทำแบรนด์
หลังจากที่เคลียร์นะคะ
เม
แต่ประเด็นเนี่ยจับใจความดังนี้นะคะ ผิดพลาดยังไงแอดมินขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยเนาะเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องดูกันยาวๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะทางโรงงานที่รับออเดอร์เนี่ยก็ได้มีการออกมาบอกว่าน้ำปลาร้าเนี่ยที่สั่งผลิตไปไม่ได้รับเงินทั้งที่ส่งของไปแล้วประมาณ 30,000 ขวดนะคะ แต่ทางพิมรี่พายเนี่ยบอกว่าไม่ได้ติดหนี้ใคร และของที่ส่งมาก็ไม่ขายเพราะไม่ถูกต้องไม่ได้มาตรฐานตามแบรนด์ของเขาค่ะ แต่ประเด็นหลักอยู่ตรงที่ว่าไอ้ 30,000 ขวดนั้นเนี่ยได้จ่ายเงินหรือยัง พิมรี่พายก็แจ้งประมาณว่าไม่จ่ายยกเลิกการผลิต เนื่องจากว่าตัว test กับตัวที่สั่งผลิตเนี่ยรสชาติหรืออะไรพวกนี้มันไม่ได้มาตรฐานมันไม่เหมือนกันค่ะแล้วมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ว่าพิมรี่พายเนี่ยไปสั่งข้าวกล่องหรือกระติกกับโรงงานทำพลาสติกและยังไม่ได้เงินเช่นกันค่ะ สำหรับประเด็นนี้นะคะจับจุดหลักๆได้ประมาณนี้ค่ะ คุณกบแจงพิมรี่พาย สั่งน้ำปลาร้าล้านขวดกู้เงินมาทำโรงงานก่อนโดนเทออเดอร์ติดหนี้นับ10 ล้าน พิมรี่พายออกมาแจงไม่ได้ติดหนี้ใครยกเลิกออเดอร์เพราะน้ำปลาร้าไม่ได้มาตรฐานมีหลักฐานพร้อมสู้ในศาลแน่นอน คุณกบแจงอีกด้านฉลากของพิมรี่พายโดนเอาไปติดในขวดน้ำปลาร้าจากโรงงานอื่นจนเข้าใจผิดนึกว่าคุณกบผลิตของไม่ดี ใครถูกใครผิดอย่างไรนะคะก็ขอฝากไว้สักนิดนะคะการที่จะคอมเมนต์อะไรรบกวนดูเงินในบัญชีกันก่อนใช้สติกันด้วยนะคะเรื่องนี้เนี่ยแอดมินก็อยากให้เป็นไปตามทางกฎหมายนะคะเพราะทั้งคู่นะคะต้องงัดหลักฐานออกมาสู้กันอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset